ใครว่าปอบไม่มีจริง <laughs> ทุกวันนี้นะ ก็เนาะมันก็เป็นความเชื่อเนาะเรื่องปอบอะ เรื่องมันก็แล้วแต่คนจะเชื่อว่าแบบว่าเรื่องผีเผลออะไรพวกเนี้ยมันจะมีจริงไหม แต่ก็นะมันก็เป็นความเชื่อของคนเราอะแหละ ของตัวเราเองก็ได้ ว่าปอบอะมันมีจริงจริงๆนะ อย่างแบบว่าเราฟังรายการ The Ghost อย่างเงี้ยรายการผีอย่างเงี้ยก็จะแบบว่ามีเล่าเรื่องเกี่ยวกับปอบบ้าง ก็ฟังปอบเฮ้ยแต่เราดันรู้สึกว่าไม่ชอบเลยอะปอบพวกเนี้ย แล้วกลายเป็นว่ามันมีจริงๆนะมีที่แบบว่า ที่เราแบบว่าเคยเห็นเคยสัมผัส ยังมีเลยเนี่ยเราเคยเจอเหมือนกันนะแต่ว่าปอบอะเนาะก็นึกออกไหมอะปอบมันก็จะมีลักษณะไหนบ้างอะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ ปอบเขาก็จะแบบว่าเป็นพวก ชอบลักกินขโมยกินเนาะ ชอบออกอาหารออกหาอาหารตอนกลางคืนชอบไปขโมย เป็ด ชอบไปอะไรนะกินไส้เป็ดกินเครื่องในเป็ดเครื่องในไก่เครื่องในหมูเครื่องในหมาเครื่องในควายอะ คือแบบนึกออกป่ะคือปอบอะเขาก็จะมีความสุขกับการลักกินขโมยกินของชาวบ้านของคนอื่นอะแล้วแบบว่าตอน กลางวันอย่างเงี้ยเขาก็จะเดิน เดินแบบว่านิ่งๆเนาะเดินแบบว่าเหมือนทำตัวแบบไม่รู้สึกรู้สาว่าฉันเนี่ยไปแอบลักกินขโมยกินของคนอื่นมา แล้วก็ แล้วไอ้ปอบเนี่ยมันก็สืบทอดทายาทได้อีกอะคือการเวลาถ้ามันสูบอะ มันสูบเลือดสูบเนื้อใครอะที่มันเข้าไปสิงใช่ป่ะพอมันกินของกินสูบเลือดสูบเนื้อจนหมดแล้วอะ มันก็ย้ายร่างไปสูบร่างอื่นอีกเนี่ย เห็นป่ะมันมีจริงๆนะ พวกที่แบบว่า ก็แบบนะก็เข้าใจอย่างหนึ่งนะแบบว่า ลักกินขโมยกินของคนอื่นน่ะมันก็คือของอร่อย เอ้าคิดดูดินึกถึง <coughs> แล้วนี่เรานึกถึงแบบว่า ตอนสมัยเรียนเนาะในห้องเรียนน่ะก็จะมีห้องเรียนใช่ปะแล้วแบบว่าตอนที่แบบว่าแอบกินขนมใต้โต๊ะก็ถึงอ้วนแบบนี้ <laughs> แอบกินขนมใต้โต๊ะแบบกินแบบว่าไม่ให้ครูจับได้อะนึกออกปะ โอเคพอครูจับได้แล้วก็จะไม่สนุกละเพราะฉะนั้นของที่แอบกินของคนอื่นหรือของที่มันแอบกินน่ะมันจะสนุกกว่าใช่ปะ <laughs> เพราะฉะนั้น ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกของพวกคนที่แบบลักกินขโมยกินของคนอื่นน่ะ ต่างอะไรกับปอบวะ ถามหน่อย ลับหลังอะ ลับหลังตอนแอบกินของชาวบ้านอะมันก็มีความสุข มันก็แหมอร่อยจัดแซ่บนัว แต่พอถูกจับได้ เอ้า ว่าแกเป็นปอบนี่ แกขโมยกินของคนอื่นนี่ ก็ไม่อร่อยละ ก็กลายเป็นว่าพอไม่อร่อย ถูกจับได้ว่าลักกินขโมยกินของคนอื่น ก็ย้ายร่าง ย้ายร่างไปสู่คนอื่นใหม่ ต่างอะไรอะ <laughs> โอเค ก็แค่อยากมาบ่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปอบๆนะ <laughs> บาย